สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ที่เห็นในหน้าจอนะครับ คงไม่ใช่ลำโพงแน่นอน
ใช่ครับวันนี้ก็มีหูฟังมานำเสนออีกแล้วฮะ
นะฮะ อ่า ครับก็ พูดง่ายว่า ถ้าของดี นะ
ฮะ
ก็อยากเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ทุกท่านด้วย
ครับผม
วันนี้มีก่อนหน้านั้นเราพูดถึงไอ้เจ้าตัว Muix ไอ เอ็กซ์ พัน
ครับผม
วันนี้นะครับมีอีกรุ่นหนึ่ง
นะ นะเป็นรุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะฮะ
นะครับ ใช่ก็คือตัว Muix ไอ เอ็กซ์ สามพัน
ครับผม
นะครับผมหูฟังจากประเทศเกาหลี
ใช่ฮะก็กำลังมาทำตลาดที่ไทยเรานะฮะซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นที่นิยมที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
นะฮะ ใช่ ใช่แล้วเกาหลีด้วย
ประสบความสำเร็จไปอย่างมากเลยบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ
ใช่ ฮะ
ซึ่งก็แน่นอนฮะตัวนี้ก็คือที่เราเคยเกริ่นไปตัว ไอ เอ็กซ์ พัน คือได้รับ Certify จาก Golden Ear
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆถ้าด้านหลังฮะพี่ช้าง
ฮะ
เรามาอธิบายด้านหลังกันเลยดีกว่า เห็นไหมครับนะ
ครับ
ตัวนี้ก็เรียกว่าได้รับ Certify จากของ Golden Ear ฮะของสหรัฐอเมริกานะฮะ สเปคคร่าวๆตัวนี้ฮะก็คือเป็น driver ตัวหูฟังนะเป็นแบบ dynamic นะฮะพี่ช้าง
ฮะ
นะครับ ก็ diameter ขนาด สิบ มิลนะฮะ แล้วก็ความต้านทาน ยี่สิบสี่ โอห์ม ความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เดซิเบลนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นสเปคแค่สเปคคร่าวๆ แต่ดูจากตัวกราฟมันด้านล่างนะ สังเกตว่าการตอบสนองความถี่เขาค่อนข้างจะ linear ทุกย่านความถี่
อืม
คือตอบสนองในย่านกว้างนะฮะตั้งความถี่ต่ำถึงความถี่สูง
ฮะ
นะฮะกราฟจะไม่สวิงเลย
ใช่
นะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่น่าสนใจทีเดียว
พูดง่าย
นะ
balance เสียงได้ค่อนข้างดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ
พูดง่ายคือแค่ตัว
นะฮะ
driver มันสามารถตอบสนองความถี่ได้กว้างพูดงั้นนั่นเอง
ครับผม
นะฮะ
นะฮะก็อย่างนี้
โอเค
ก่อนอื่นพอดูกราฟเสร็จปุ๊บ
นะ
พูดถึงบุคลิกเสียงก่อนเลยแล้วกัน
ครับผม
นะฮะถ้าเห็นกราฟแล้วเนี่ยมันบ่งบอกถึงบุคลิกเสียงว่ายังไงบ้างครับพี่เตอร์ตัวนี้
ตัวนี้สไตล์เขาคือสังเกตที่ความถี่ต่ำนะฮะ ก็คือเขากราฟเขาก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะฮะ
ฮะ ครับผม
ก็คือเป็น linear กลางๆไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ฮะความถี่ต่ำนะครับ คือความถี่ต่ำคือยองซ้ายมือนะฮะส่วนความถี่สูงคือขวามือนะครับ
ฮะ
ก็เป็นลักษณะ linear คือนั่นก็หมายความว่าคือการสนองตอบสนองความถี่เขาช่วงที่เป็นช่วงเสียงกลางนะฮะจะทำได้ดีเลย
ครับ
นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเสียงร้องนะฮะ เสียงร้องหรือเสียงดนตรีที่เป็นโซนเสียงกลางเขาจะทำได้ดี
ฮะ
ฮะคือว่าเก็บรายละเอียดได้ผลงานไม่มีเสียงเบสมากลบแน่นอน
ครับ
นะฮะ
ก็จะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับสรุปเลยก็คือว่าโดยบุคลิกเสียงของเจ้า
ครับ
ไอ เอ็กซ์ สามพัน เนี่ยจะแตกต่างจาก ไอ เอ็กซ์ พัน แน่นอน ไอ เอ็กซ์ สามพัน เนี่ยจะให้สมดุลเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีมากทุกย่านเสียง
ครับผม
นะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์เสียงแบบ ฟังแบบเน้นเสียงกลางโปร่ง
ฮะ
ใสนะครับฟังสบายๆเบส กำลังพอเหมาะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป
ครับผมนะ
นะครับ เอาง่ายๆว่า ฟังแบบสไตล์สบาย ๆ
Easy listening แล้วกันนะครับ
ใช่โปร่งๆนะครับ
ฮะ
ฟังแบบไม่ล้าหูแบบไม่หนักแบบแรงเกินไปตัว ไอ เอ็กซ์ สามพัน นี้ตอบโจทย์แน่นอน
ครับผมนะเราก็มาดูกันเลยดีกว่าพี่ช้าง
นะครับ ครับนะฮะ
นะครับ
อันนี้คือแพคเกจจิ้งที่เห็นเลยนะฮะนะครับเนี่ยง่ายๆครับอ่าโอเค
ครับผม ที่ออกมาก็จะมีตัวหูฟังนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ear tip มาให้
นะครับ
สองไซส์นะฮะ ก็คือ
สามไซส์อะฮะ
ไซส์ใหญ่ อ่าไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กและไซส์กลางอยู่ที่ตัวตัวหูฟัง
อ่า ใช่ครับสีนี่ก็คือตามตามสีเลยนะฮะวันนี้ที่เรารีวิวก็คือเป็นตัวสีแดงลืมบอกไปมีทั้งหมดกี่สีพีเตอร์
สามสีนะครับ
มี
ดำ
ครับ
ขาว
ครับ
แล้วก็สีแดง
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
รุ่นนี้นะฮะมีแค่สามสีนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องสั่งสีเขียวรุ่นนี้มานะฮะ
ใช่
สีเขียวจะมี
อุปกรณ์ที่ให้มาที่เห็นนะครับก็เนี่ยฮะมีมีแค่ตัว ear tip อย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ไม่มีซอง
ครับ
ติดมาให้นะครับซองใส่ไม่มีนะครับนะฮะ
ฮะ โอ้นะฮะ
โอเคเนี่ยฮะ
แค่นี้นะฮะ
โอเคมาไล่ดูรายละเอียดกันว่าอ่าตั้งแต่เอ่อเขาเรียกอะไรเท้าเท้ายันเท้า
ฮะ
<laughs> นะฮะ
จุดเริ่มต้นเลยฮะ
ครับผม
ตัวนี้ก็คือเรียกว่าแจ็ค สามจุดห้า แบบ สี่ สี่ข้อนะก็คือสามารถรับโทรศัพท์ได้นะฮะ
ฮะ
แล้วก็เป็นแจ็คลักษณะตัว L นะฮะ จะทำให้ไม่เกะกะเวลาเสียบใช้งานนะครับ ก็สายจะเป็นสายแบบริบบิ้นนะฮะ คือสายแบน
ฮะ
ป้องกันสายพันกัน ซึ่งก็ถือว่าสายแบบนี้ก็คือเห็นผลนะที่เขาดีไซน์แบบนี้คือไม่ค่อยพันกัน
ฮะ
พวกนั้นถ้าหยิบมานะพี่ช้างถ้าหยิบมาก็คือมันก็ดึงออกมาเป็นเส้นได้เลย
ใช่
นะครับนี่คือจุดประสงค์ของการดีไซน์เขา
นะครับ ฮะ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะสายจะเป็นสายเรียกว่าสาย Y นะฮะ ก็คือซ้ายขวาเท่ากันนะครับ
ครับ ฮะ
ซ้ายขวาเท่ากันนะฮะ ก็เป็นสาย Y แล้วก็จะมีตัวสไลด์สำหรับว่าปรับระยะสายว่าจะ Y ที่ Y เล็ก Y ใหญ่แล้วกันนะฮะ
อืมครับผมอยู่ที่ท่านถนัดนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้นะฮะก็คือในฝั่งที่เป็นข้างซ้ายนะฮะข้างซ้ายเขาจะมีปุ่ม
ฮะ
control
ครับ
นะฮะแล้วพร้อมด้วยไมโครโฟน
ฮะ
นะครับ ก็คือ control ก็คือเหมือนตัว เอ็กซ์ พันเลยพี่ช้าง
ครับ
ก็คือกดครั้งเดียวคือเล่นกับหยุด
ฮะ
หรือว่ารับสายวางสาย
ครับผม
นะครับ ถ้ากรณีที่เราฟังเพลงอยู่นะครับ คือถ้ากดสองครั้งนะก็คือ forward กดสามครั้งคือ reverse
ฮะ
นะฮะแค่ปุ่มเดียว
ครับผม
นะครับ มาเราดูที่ตัวหูฟังนะทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้คือถ้าตัว เอ็กซ์ พันจะมีตัวปรับใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ไม่มีนะตัวตัว
ฮะ ไม่มี
ตัว housing เขาคือจะเป็นแบบอลูมิเนียมอย่างดีเลย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ตัว ear tip ก็เป็น rubber เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะฮะ
ฮะ
ก็คือสามารถถอดเปลี่ยนได้เลย
ครับผม
นะครับ ตรงนี้ก็จะมีด้านหน้าก็คือจะมีเรียกว่าเป็นไมโครไฟเบอร์ก็คือกันฝุ่นเข้า
ฮะ
ที่ตัว driver ด้านในนะครับสำหรับการออกแบบเขาคือเกรดพรีเมียมเลยนะฮะก็คือเป็นงานเรียกว่างาน die cast ซี เอ็น ซี ขึ้นมานะครับ ประกอบขึ้นมานะทางซ้ายทางขวา
ครับ นะฮะ
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ
ฮะ
ก็งานลักษณะประกอบคือแข็งแรงนะฮะ
ครับผม
กันสายหักก็มีตัวกันสายหักด้วยนะครับฮะ
อุปกรณ์ที่เตรียมมาให้ก็อย่างที่บอกครับว่ามีแค่ ear tip อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับ
นะฮะก็คือมีอุปกรณ์มีแค่นี้ครับไม่มีกระเป๋ามีอะไรมาให้นะครับ
ครับผมก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
รองรับการใช้งานได้ทั้งตัว iOS แล้วก็ Android
ใช่ฮะเพราะว่าสังเกตว่าก็คือถ้าตัวไหนที่ไม่มีตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงฮะจะใช้ได้ทั้งสองระบบเลย
นะครับ ฮะ
ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ
ครับผมนะฮะก็พูดง่ายๆการ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ไปใช้กับสมาร์ทโฟนเลยแล้วกัน
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบเสียบสายอยู่แล้วนะฮะ
นะครับผม ใช่นะครับผมครับก็ต้องบอกว่าตัว Muix ไอ เอ็กซ์ สามพัน เนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับว่าตอบสนองรายละเอียดเสียงนะครับความโปร่งใสนะครับของเสียง balance ของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแบบสไตล์ที่เน้นเรื่องรายละเอียดเสียง
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือท่านว่าซีเรียสว่ารายละเอียดเสียงแบบว่าถึงจะไม่ราคาไม่แรงแต่ให้รายละเอียดได้ดี
อ่า ใช่
นะครับคือตัวแนะนำตัวนี้เลยครับพี่ช้างนะฮะ
ครับผม ใช่ พูดง่ายๆครับเราก็พยายามนำเสนอเอ่อหูฟังราคาไม่แรงให้กับคุณผู้ชมนะนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ
ครับผม ฮะ
นะฮะก็
ไม่แรงแล้วมันเท่าไหร่ครับพี่ช้างตัวนี้
ตัวนี้ราคานะครับ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
พันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ครับคือต้องบอกว่าของดีราคาถูก
ครับกับน้ำเสียงที่ได้กับตัวที่ผมได้เทสฟังเนี่ยผมว่า
นะครับ
คือสมเหตุสมผลนะฮะ
ไม่ขี้เหร่ฮะผมบอกเลยครับคือจริงๆเอ่อไม่จำเป็นจะต้องไปไขว่คว้าเพราะเราไม่ใช่สไตล์ที่ฟังแบบโอ้โหพวกประเภทเพลงประเภทแบบ
ใช่ครับ นะฮะ
High Res นะ
ครับผม
เอาเพลงที่ฟังจาก YouTube ฟังจากเอ่อมีเดียต่างๆที่อยู่บนเอ่อเครือข่ายโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวนี้ตอบสนองได้ผมบอกเลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มคุ้มเงินแน่นอนนะครับนะฮะ
ครับผมซึ่งที่ฟังมาถ้าพูดง่ายๆคือกับหูฟังที่แถมมากับตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นท็อปๆเลยนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้เสียงดีกว่าเพี้ยวกว่าหลายเท่าเลยฮะบอกเลย
ใช่ครับผมก็คุ้มค่าการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับตัว
นะครับ ครับผมนะ
Muix ไอ เอ็กซ์ สามพัน เพราะว่าตัวนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงในเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็วันนี้มาถึงเมืองไทยแล้วนะฮะก็อยากจะขอ
ใช่ครับ
แนะนำหรือก็ฝากเจ้าตัว Muix ไอ เอ็กซ์ สามพัน ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกัน
ครับผมหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทพร้อมรับประกันหนึ่งปีนะครับมี
นะฮะ ครับผมจัดส่งทั่วประเทศนะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ นะ มีไว้บริการแล้วที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์
.com
AppAccThai.Com
ครับผม
นะครับเชิญเลือกซื้อเลือกหาได้เลยฮะ
นะฮะ ใช่อยากจะมาทดลองฟังเสียงก็เข้ามาที่ช็อปเราได้
ครับผม
นะฮะ
นะ
ก็วันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับนะฮะที่ติดตามชมการรีวิวของเรา
ก็แค่นี้แล้วกันนะฮะ ครับผม
โอเควันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ